ฟาดพื้นกลางกองละครหมดสติ ต้องถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลด่วน โดยงานนี้ค่ะทางเพจดังอมรินทร์ทีวีค่ะ ได้เผยภาพนักแสดงสาว ยีนเกวลิน เป็นภาพในขณะที่กำลังนำตัวส่งโรงพยาบาลและกำลังนอนหลับหมดสติค่ะ พร้อมกับข้อความหัวข้อใหญ่บนรูปภาพว่า เกิดอุบัติเหตุล้มหัวฟาดพื้น ระหว่างถ่ายละครแถมยังแปะแคปชั่นอีกว่าด่วนยีนเกวลินเกิดอุบัติเหตุล้มหัวฟาดพื้นกลางกองถ่าย เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจนช็อกทั้งกองถ่าย นางเอกสาวยีนเกวลินเกิดประสบอุบัติเหตุลื่นล้มหัวฟาดพื้นระหว่างถ่ายทำละครทางช่องแปด น้ำตกซันตาเถนจังหวัดชลบุรี โดยฉากดังกล่าวเป็นฉากที่ยีนถูกลักพาตัวและต้องมีการต่อสู้วิ่งหนีกันไปมา โดยช่วงซ้อมไม่เป็นอะไร แต่พอถ่ายจริงเสียหลักพลาดท่าลื่นล้มหัวฟาดพื้น จนแน่นิ่งไปชั่วครู่ จับตัวลุกนั่งไม่ได้ก่อนจะรู้สึกตัวร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวด และพบว่ามีรอยเลือดออกตรงบริเวณท้ายทอย จึงรีบประสานงานกับเจ้าหน้าที่รถโรงพยาบาลมารับตัว แพทย์ที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาเพื่อเช็คร่างกาย และทางกองถ่ายได้หยุดการถ่ายทำยกเลิกคิวสาวยีนไปเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณแหล่งข่าวค่ะ อมรินทร์ทีวี